แคนโบเดียในเสื้อสีแดงกางเกงสีแดงถุงเท้าแล้วแต่จะใส่ครับแต่รองเท้าเป็นรองเท้าลูกเสือนะครับ นี่เป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งครับโอ้โหมาถึงก็ใส่เลยครับ ใครรับชมอยู่ภาพและเสียงเป็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ แต้มตอนนี้ไทยนำอยู่เจ็ดต่อสองดู พาร์คพงลูกนี้ ยังหลบทันครับไม่ได้กินแอดมินแน่นอนครับผม ปฏิกิริยาครั้งนี้สุดยอดครับ เสิร์ฟลูกนี้ไทยยังเปิดได้อุเทนชาร์จพลังลูกนี้โอ้โห ดูลูกนี้ ผาพงฟาดอีกทีหนึ่งโอ้โหนี่ครับ แต่ดูลูกเสิร์ฟลูกนี้ชงมาจังหวะนี้หวานเจี๊ยบก็เจ็บจี๊ดแต่เขายังเอาขึ้นมาได้อยู่ ยังได้อยู่โอ้โหแต่ลูกนี้ครับ ใครเห็นก็ว่าโดนปากครับ อ่าครับดูตอนนี้ไทยนำอยู่สิบต่อสองพระโอมาลูกนี้เคลียร์เบาๆอุ้ยโอ้ไทยเรายังได้อยู่แม่ ใจหยอกบ้างครับ ในแฟชั่น เสื้อสีแดงกางเกงสีแดงสเตสีดำถุงเท้าสีฟ้ารองเท้าลูกเสือครับ เจ้าภาพกัมพูชา ผากอกลูกนี้แซวหรอแซวหรอเอออ่าละครับ ชมมาลูกนี้หวานเจี๊ยบแหมแต่ว่าโมงออกครับ ฮังการีครับ แหมเสิร์ฟลูกนี้ อุเทนกู้เขียวครับ เอาแค่ข้ามเปิดลูกนี้เอาเอาเอายังได้อยู่โอ้โหแต่ไกลเหลือเกินอ่าครับ เปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤตครับเขมรส่วนเราเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนี่แหละครับ แหมแกแต่งตัวนี่มันซุปเปอร์แมคโคราชเลยครับแล้วก็โมตะโมครับแป๊บเดียว ไทยชนะไป ถือว่าสูสีเลยครับสิบสองต่อสามครับโอ้โหสวัสดี หนึ่งพันสองร้อย ท่านทักหาของแจกนั่นเองนะฮะ นี่ครับนักกีฬาไทยของเรา กรอบเลยครับ อ่านี่ครับอ่ามาทักทายใหม่ครับนี่ครับอ่ามีมาพัดให้ครับโอ้โห แข่งกีฬายังไงให้ชิลขนาดนี้ฮะ นี่ครับบรรยากาศที่กรุงพนมเปญนะครับอ่านี่ครับอ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อยอ๋อมีของแจก อ๋อพูดไทยได้เหรอครับ อ๋อ โอเคนี่ครับสาวกัมพูชา ขอบคุณมากนะครับนี่ครับ โอ้โหเสิร์ฟวันนี้เขายังเปิดขึ้นมาได้ต้องแก้ไข อ่านะครับเราจะได้โชว์หรือเปล่าพักพงโอ้โห ลูกเตะไม่เอาเพื่อนเอาฝูงเลยครับลูกนี้นี่ครับก็ต้องเล่นเต็มที่ครับเพราะว่า จะมาเหยาะแยะไม่ได้ครับเพราะคือเซตที่สองนะครับเกมสิบสองนะครับ ไทยนำหนึ่งศูนย์เสิร์ฟลูกนี้หนักมากครับแต่ว่าไปโดนตะข่ายครับ เทคบอลจะเสิร์ฟได้แต้มแล้วเอาชนะไปสิบสองต่อสาม ทีนี้มาดูเซตที่สองพักพงโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ ดูลูกเสิร์ฟครั้งที่สองครับของพักพง เสิร์ฟสบายดูลูกเหยียบเทคค่ะแม่พักพงบอกยังเบาอยู่เอาระเบิดไปกินโอ้โหลูกนี้ เอาหัวงัดแล้วก็เป็นแต้มครับ เสิร์ฟลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟหายไปเลย เดี๋ยวครับ ทีนี้มาดูครับแซวหรอแซวหรอนี่มีบ้างเหมือนกันครับแม่ ถือว่าสูสีครับเสิร์ฟลูกนี้ครับ ลูกเสิร์ฟไม่มีเหตุผลครับเสิร์ฟไม่โดนโต๊ะเลยฮะ ก็เป็นวิธีการแก้ให้โดนโต๊ะเลยครับไทยนี่ทำได้แค่ยืนมอง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับคนอื่นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับแต่นักกีฬากัมพูชาแต้มนี้พลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตเสิร์ฟเสียสองลูกติดไทยนำไปสี่ต่อหนึ่ง แล้วก็ใส่อีกทีครับไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าโต๊ะมันแข็งแรงหรือเปล่า เอาละครับมาดูกันครับว่า <laughs> แกจะเสิร์ฟลงบ้างหรือเปล่าละครับ ไทยบอกรออยู่เลยนี่ครับโอ้โห เสิร์ฟมาลูกนี้ก็ยังไม่ลงครับก็ยังคงพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตอยู่ครับ หนึ่งต่อห้าอ้าวเสิร์ฟเบาเบาหรอเธอครับเธอครับหวานเจี๊ยบลูกนี้ยังได้อยู่ ลูกนี้เตะขึ้นโอ้แต่ว่า น่าจะเสียครับแต้มนี้แต้มนี้ห้าต่อหนึ่งเสิร์ฟลูกนี้อุเทนเปิดสบายโยกมา โอ้โหจังหวะนี้ครับพักพงษ์เดชเจริญ เสิร์ฟลูกนี้ หวานเจี๊ยบเจ็บจี๊ดอ้าวแต่กัมพูชาเขายังเหนียว โอ้โหแต่เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ไม่เข้าใจกันครับความสัมพันธ์ในทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะต้องไปเพิ่มความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งมากกว่านี้นะครับ เพราะว่ากัมพูชาถ้าทำเจ็ดแต้มรวดมีโอกาสจะพลิกแซงครับแต่ดูแต้มนี้ก่อนเขายังเหนียว แหมแต่ชงย้อนหลังครับนี่ครับโอ้โห เรียกได้ว่าความเจนจัดของกีฬาเทคบอลนะครับด้วยความที่กีฬาชนิดนี้อาจจะ แปดต่อหนึ่ง ดูจังหวะนี้เคลียร์เบาๆไทยยังรู้ทัน แต่หลงหูลูกนี้ไปติดเน็ตนิดเดียวฮะ เสิร์ฟลูกนี้ ดูเทคคำแม่โอ้โหยังทำอะไรเกมรับไทยไม่ได้ เหยียบขึ้นอ้าวครับได้สู้ครับได้สู้ ดูจังหวะนี้ผากพงโอ้โหยังเหนียว ยังเหนียว เอาละครับโอ้ ไม่ได้แต้มครับ เสิร์ฟลูกนี้ ยังได้อยู่ พักอกเบาๆนี่หูมีโชว์มีโชว์ อ่า ลูกนี้ ดูอุเทน ขาคู่โชว์อ้าวแต่เขายังได้อยู่ อ่าแหละครับ ขออีกที พักโอ้โห โอ้เธอครับชงมาอย่างนี้หวานเจี๊ยบเจ็บจี๊ด ดูจังหวะนี้อุเทน อุเทนเอาหัวมงเขายังดักขึ้นมาได้โอ้โหพักอกดังปักแล้วเหยียบตรงนี้ไม่ลงครับ ทุกกฎแฟชั่นครับ แต้มตอนนี้สิบเอ็ดต่อสามเกมสิบสองนะครับอีกแต้มเดียวเกม อืม อ่าครับไทยยังไม่ให้จบเกมครับ ต่อสิบเอ็ดครับอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนครับแต่ถ้าง่วงนอนขอหมอนมาแอดมินนอนแน่แล้วก็เตะลูกนี้ส่งไปนอนหรือเปล่า โอ้ แล้วก็ ยังเป็นแต้มของกัมพูชาครับ มองลูกนี้เรายังเกี่ยวได้ โอ้แล้วเตะลูกนี้ ยังเป็นแต้มของกัมพูชาครับตอนนี้ กัมพูชาก็อาศัยการเตะทำแต้มของทีมชาติไทยครับ เอาให้เล่นใหม่เป็นเอ็ดบอล อ่าแล้วครับโหเธอครับชงมาลูกนี้ ยังไม่หวานเจี๊ยบครับ ดูลูกนี้ เขี่ยเบาๆ อ่าแล้วครับมีโอกาสกัมพูชาต้องโอ้โหและนี่ครับ ท้ายคืออ้ายเจ็บครับแต้มสุดท้ายเป็นของไทยครับเอาชนะไปสิบสองต่อห้าครับโอ้โหเธอครับเจอเทคบอลไทยอย่างนี้หวานเจี๊ยบครับเจ็บจี๊ดเลยฮะ อ่าแล้วครับก็ถือว่านี่ครับ เป็นขวัญใจชาวกัมพูชาครับอุเทนกู้เขียวแล้วก็พักพงษ์เดชเจริญ